แล้วนี่พ่อแม่เธอทำงานอะไรล่ะ
แม่ผมเปิดร้านขายของชำอยู่ที่หมู่บ้านครับ ส่วนพ่อผมก็ รับจ้างทั่วไปครับใครสั่งให้ทำอะไรก็ทำ
อ๋อ อยู่ชนบท แล้วรายได้ดีไหมล่ะ
ใช่ครับอยู่ต่างจังหวัดครับ รายได้ก็พออยู่พอกินครับ
เออโจม แล้วนี่โจมไปมหาลัยอ่ะเคยเรียนกับพ่ออิงเปล่า ที่มหาลัยเนี่ยเขาลือกันว่าอาจารย์ชัยยศนี่โหดมากเลยนะ เคยปะ
อ๋อ ไม่เคยเรียนกับพ่ออิงอ่ะ คืออาจารย์เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา
จริงเหรอ
อ๋อ คือเจ้าหน้าที่เขาจัดให้ตามรหัสนักศึกษาน่ะ พ่อก็เจอโจมไม่กี่ครั้งหรอก ตอนที่โจมเข้ามาขอให้พ่อเซ็นเรื่องขอทุนให้น่ะ เมื่อกี้พ่อยังว่า <laughs> ทำไมหน้าคุ้นๆอยู่ นึกอยู่เลยว่าทำไมโลกมันกลมขนาดนี้ <laughs> เออ ว่าแต่เราสองคน คบกันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะพ่อไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เป็นเด็กทุนเหรอ เป็นเด็กทุนเรียนดีที่หนึ่งคณะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เปล่าครับ เป็น เด็ก เรียนดีแต่ยากจนครับ
อ้าว แล้วจบบริหารน่ะจะไปทำงานอะไร
คือตอนนี้ผมยังไม่ทราบเลยครับ แต่ก็น่าจะกลับไป ที่ต่างจังหวัด
อิงคงชอบนะ ต่างจังหวัด ไปนั่งช่วยแม่โจมเฝ้าร้านขายของชำไง
อืม อยู่ต่างจังหวัดมันก็ดีเหมือนกันนะคะแม่ สงบดีแล้วอีกอย่างเนี่ยสมัยนี้เนี่ยเขาก็ขายของออนไลน์กันได้แล้วค่ะแม่จะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ไหนเนี่ยก็ทำได้ทั้งนั้นนะคะ
แม่ว่า อิงน่าจะต้องหัดทำงานบ้านแล้วนะ กวาดบ้าน ถูบ้าน ทำกับข้าว ล้างจาน แม่เลี้ยงอิงมาไม่เคยให้ลำบาก มีเงินมีทองให้ใช้ไม่เคยขาดมือ อิงคิดว่าอิงจะใช้ชีวิตแบบนั้นได้เหรอ แถวนั้นน่ะ มีห้างสรรพสินค้าไหม อิงเขาชอบเดินห้างดูของสวยๆงามๆ
คุณ
แม่ อยากจะเตือนอิงไว้ก่อนนะ ว่าอย่าเอาแม่เป็นเยี่ยงอย่าง การจะคบผู้ชายสักคนหนึ่ง ต้องเลือกคนที่เขามีอนาคต ที่เขาดูแลลูกได้สบายมีเงินมีทองใช้ ไม่ใช่มีแต่ตัว จนเราต้องลำบากทำงานทั้งในบ้านนอกบ้าน เหนื่อยจนไม่มีเวลาพักแบบนี้
คุณมินตรา
ขอบคุณนะคะแม่ ที่เป็นห่วงหนูค่ะ แต่แม่ไม่ต้องเครียดนะ เพราะเวลาที่หนูจะเลือกใครมาเป็นแฟนเนี่ย หนูก็จะเลือกคนที่เขาทำให้หนูมีความสุขหนูอยู่ด้วยแล้วสบายใจ เรื่องเงินเนี่ยหนูไม่แคร์หรอกค่ะ เพราะหนูไม่ได้อยากให้ผู้ชายมาเลี้ยง
เอ๊ะ เมื่อกี้คุณเรียกฉันทำไมนะคุณชัยยศ
ผมจะบอกคุณว่าเวลาที่คุณพูดจาอะไรนะ หัดให้เกียรติคนอื่นซะบ้าง
คือเวลาผมจะคบใครครับ ผมก็ต้องพยายามให้มากขึ้น
พยายามยังไง พยายามเกาะผู้หญิงรวยๆแบบนี้ใช่ไหม
แม่พอเหอะ ไปเหอะโจม
ผมขอตัวก่อนนะครับคุณนะ
อ๋อโจม ฉันยังไม่ได้คุยเรื่องที่เรียกเธอมาวันนี้เลย เมื่อคืนเธอยอมรับใช่ไหม ว่าเธอเข้ามานอนกับลูกสาวฉันถึงในบ้านเนี่ย ไม่สนหัวงอกหัวดำที่เป็นเจ้าของบ้านเลยนะ แล้วแบบเนี้ย ถ้ายายอิงมีคอนโด เธอคิดจะย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันเลยไหม คิดจะไปอยู่แบบถาวรหรือชั่วครั้งชั่วคราว แม่จะซื้อคอนโดให้อิงก็ต่อเมื่อ แม่ต้องแน่ใจว่าไม่มีใครมาอยู่ฟรีๆแม่ก็เลยอยากพูดให้เขาเข้าใจ ว่าอย่ามักง่ายและมาเอาเปรียบลูกแม่
โจมไปเหอะ ไม่ต้องไปฟังละ
เดี๋ยวโจมกลับเอง
แต่ใครจะรู้ว่าต้องทำอย่างไร เพื่อนำทางรักให้ได้อย่างหวังเชื่อในเวทมนต์หรือเชื่อเหตุผลก็จะได้เหมือนกัน ต่อให้ปาฏิหาริย์มีจริงแค่ไหนเธอบอกสุดท้ายเราต้องแยกกัน เหลือก็แค่เพียงเศษฝัน กับวันที่ใจ